สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่รับชมช่องนายดินดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ เดี๋ยวจะพามาบอกวิธีการ เช็ครถตอนเช้านะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวนะครับ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ จะบอกวิธีนะครับว่าตื่นตอนเช้าต้องเช็คอะไรก่อนอันดับแรกนะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ไม่มีปัญหาในการทำงานนะครับ ก็ อันดับแรกเราก็ต้องดูน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้ตาลกำลังตรวจเช็คการขึ้นหัวเกี่ยวนะครับพ่อบอกพอดีวะจักรอบ สองพอดีแล้วนี่ หนักแน่วะ ฮะ น้ำมันหมดหลายป่ะนี่ หมดหลายพอดีป่ะนั่นละนั่นละถ้ามันละ นะครับก็ต้องดูน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น้ำมันเครื่องก็ดึงตัววัดออกตัวนี้ออกมานะครับ ดึงตัววัดออกมานะครับให้มันอยู่ที่ระดับที่ พอดีนะครับ แล้วก็ดูน้ำนะครับน้ำว่าน้ำขาดเยอะไหมแต่ละวัน นะครับ
โอ้ยตกใจเป็นนอนบ่น้ำม่วง
ที่ไหน
ที่เทียนน้ำหมอกย่อยใช่
ที่ไหน
มันดื้อใส่ น้ำ
น้ำหมอกนี่มันย่อยแห้งแต่ นะครับ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับว่ามัน บกไปลดเยอะไหม ว่ามันลดเยอะไหมนะครับแล้วก็ตรวจเช็ครอบๆคันตรวจเช็คเครื่อง ว่ามีตรงไหนรอยซึมรอยรั่วตรงไหนไหมนะครับ ดูว่าสายไฟตรงไหนมัน ขาดมันหักมันแตกมันยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ดูพวก นี่ดูช่วงล่างดูพวก ตัวเดินนะครับดูโซ่ดูมอเตอร์ ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ดูว่าเพลา ชุดนี้ยังอยู่ปกติไหมนะครับแน่นไหม หลวมไหมนะครับ เดี๋ยวหางเอาลงเดี๋ยวเอาลง นะครับตอนเช้าก็ต้องเป่ากองนะครับแนะนำให้เลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นรถเกี่ยวควรมีปั๊มลมที่ใหญ่นะครับ ไอ้ปั๊มเล็กๆตัว20ลิตร30ลิตรอย่าไปเล่นครับเล่น100กว่าลิตรขึ้นเลย150ลิตรขึ้นไปเลยนะครับ ของผมนี่163ลิตรครับติดเครื่องหัวรถไถ เนี่ยแบบนี้ใช้จนลืมครับใช้จนลืม ต้องเช็คเป่ากองกองแก้วคือเบาฝุ่นออก ขันเอาฝุ่นออกน้ำกองแก้วนั่นขันทั้งเทิงเอาฝุ่นออก นั่นติดแล้วบักตาดบ่นี่ติดแล้วบ่ติดคือกูเมื่อนั้นแหละบ่นี่
บ่ได้คนอยู่หรอกบ่ติด
ติดแล้วบ่นี่
บ่ติดดอก บ่เหลือ
บ่เหลือแล้วเนาะ ดูว่ามีเศษฟางกองแก้วเยอะไหมถ้าเยอะก็เอาออกนะครับเป่ากอง แล้วก็ไล่เช็คสายพานนะครับ ไล่เช็คสายพานว่าเส้นไหนมันแตกมันหักมันพอใช้ได้ไหมหรือต้องเปลี่ยนนะครับก็ต้องดู นี่เห็นไหม อย่างนี้ก็มันก็พอเปลี่ยนแล้วครับ แต่เรามีอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ขาดวันไหน เราก็เปลี่ยนวันนั้นครับหรือมันหย่อนจนสุดแล้วก็เปลี่ยนวันนั้นนะครับมันมีอะไรอยู่แล้วผมซื้อไว้แล้ว
บ่ลืมเป่าแต่นี่
ไม่ได้เป้าแต่ถอดออกก็ได้ นี่ตรวจดูรอบๆถ้าแท็กหย่อนแท็กอะไรก็ตึงให้ซะเรียบร้อยนะครับ
เบสมึงขับมึงไหนเบสฮะขับรถไปติดไปอีกเลย เคยขับรถติดคือมึงกูไม่ได้จอดติด มึงขับรถไปติดไหมครับ
นี่ก็แบตใหม่ ดูต่างๆครับดูจุดหมุนทุกตัว เดินรอบนะครับ นี่มันบ่ตรงตัวนี้ เยอะมันบ่ตรงตัวตาล เอาตัวดูดมาดูดออกด้วยนี่ตาล ตัวน้ำมันแล้วตัวดูดมาดูดค่ายออกด้วยนี่ มาค่ายมาจริงเหรอตัวดูดมาดูดออกยังน้อยนี่ นี่ มันไม่ตรงครับ พอเราใส่ลูกล่อเข้าไป มันไม่ตรง นี่ นอจริงว่าตัวดูดไงมาดูดออกจากเส้นหนึ่งอ่ะ เนี่ย มันขึ้นไหนบ่เฮ็ดยังไงต้องไปสุกดิ ลงมาแต่แม่เบ็ดเลี้ยวไปมึงอ่ะ โอ้ยเฮ็ดเยินๆย่านๆเนาะเฮ็ดมันเร็วๆกว่านี้ได้ไปเลยนี่ เห็นมันไวกว่านี้เฮ็ดหยังกันน่ะ กระรับกับแกบอยู่เฮ็ดเยินๆโอ้ยามกินข้าวนะกูว่าสัวบ่สัวบ่กูว่ามันซ้ำสิไปลบรถเว้ย
ว่าไป
เฮ็ดเวียกกับมามุยมามุยอยู่เนี่ย เร็วๆ นี่แหละถ้าเราเดินดูทุกเช้าเราจะเห็นจุดบกพร่องของรถครับเราจะได้ดูและแก้ไขได้เลย
ใส่มอไซค์มึงดิ
แต่ตอนนี้เราต้องไปเอาเร็วบ่ง่ายแล้วสเตอร์ง่ายป่ะนี่
จอดมอไซค์
ตอนนี้ไปเอารถปิกอัพขึ้นก่อน
โง่พอได้ติดเสียงหรอกวะ
หลุมเก่าอีกแล้ว
ว่าจะออกไปอีกนี่
เมื่อวานได้ประมาณ20กว่าไร่ครับ น้ำมันก็ ลงไปสักประมาณ 5,000 2,000 ครับเมื่อวาน 2,000 2,300 ครับเพราะว่าน้ำมันแพง 2,500 เลยได้เลยเมื่อวาน 2,500 ครับ น้ำมันแพง เดี๋ยวให้ตาลเติมน้ำมันเสร็จก็ ไป ดึงมูเล่ออกหน่อยนึง กับเบส ตัวดูดเขาอยู่ในรังเนี่ยเนาะตัวดูดใหญ่ตัวดูดบ่ใหญ่ตัวดูดกลางอ่ะนะ กลางดูดได้อยู่มั้ง มาน้ำอยู่ไอ้ขึ้นมาน้ำอยู่ขึ้นมาเหมือน ถังนี้ก็เต็มที่ก็จุได้150 ลิตร เต็มถัง150 ลิตรครับถังนี้10 ล้อมีน้ำมันบ่บุ มีอยู่มั้ง เดี๋ยวฉันมือนี้ขี่ไปเติม นี่ก็ดูต่างๆครับดูต่างๆดูจุดหมุน ก็ให้พี่ๆนะครับน้องๆหรือคนไหนที่เล่นรถเกี่ยวใหม่ก็ ดูคลิปนี้ไว้ครับ จะได้ไปดูรถตัวเองได้เวลาเช้าๆนะครับเสียเวลานิดนึงแต่ เราก็ต้องตื่นแต่เช้าเอาจะได้ไม่ได้เสียเวลาเยอะ เนี่ยดูพวกนี้ พวกสายพงสายพานอะไรพวกนี้นะครับดูให้รอบๆคันเกษตรพัฒนามันจะดีอยู่อย่างหนึ่งคือแบบสายพานมันไม่จุกกระจุกอยู่ตรง กระจุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับมันจะกระจายอยู่ทั้งสองฝั่ง ถ้าเป็นรถอู่มันจะอยู่ฝั่งเดียวทั้งหมดนะครับมันจะลำบาก เวลาในการซ่อมการบำรุงนะครับ สำหรับเกษตรพัฒนาเนี่ยหรือรุ่นเกษตรเกือบทุกรุ่นนะครับ ลูกนวดไอ้สายพานลูกนวดจะอยู่ด้านซ้ายนะครับจะปลดหรือถอดง่ายที่สุดนะครับนี่เห็นไหม แต่เป็นรถอู่มันจะกองอยู่ฝั่งขวา ทั้งหมดนะครับมันจะกองอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดเลย แล้วเวลาเปลี่ยนจะลำบากนะครับถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนก่อนที่จะลงงานมันถึงจะ ไม่เสียเวลานะครับสายพาน นี่แหละ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ เช็ครถก็ตรวจสอบแบบนี้แหละ ตะแกรงนะครับดูตะแกรงดูอะไรด้วย ว่ามีอะไรไป อุดที่ตะแกรงไหมนะครับอุดที่ตะแกรงอุดอะไรไหมนะครับ โซ่คงโซ่คอหย่อนไหมลูกปงลูกปืนเรา สายพงสายพานพวกนี้นะครับ ตรวจเช็คดู เนี่ยเช็คสายไฟปลั๊กข้อตรงข้อต่อแบบนี้ครับ ทุกเช้านะครับต้องดู ถ้าน้ำมันเครื่องขาดให้เติมนะครับ น้ำมันขาดให้เติมให้หาซื้อมาเติมทันทีนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเป็น รถที่ ใช้กำลังสูงนะครับ เป็นรถเกี่ยวที่ใช้กำลังสูงแล้วก็เร่งตลอด โอเคครับโอเค คลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ